โรงเรียนบ้านน้ำซับเจริญ ยินดีต้อนรับคณะอนุกรรมการติดตาม ตรวจสอบ ประเมินผล และนิเทศการศึกษา ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก ของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสระแก้วเขตหนึ่ง ด้วยความยินดียิ่ง โรงเรียนบ้านน้ำซับเจริญ เป็นโรงเรียนขยายโอกาส ตั้งอยู่เลขที่ สี่ศูนย์หก หมู่ที่หนึ่ง ตำบลสระขวัญ อำเภอเมืองสระแก้ว จังหวัดสระแก้ว เปิดทำการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลสอง ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา จำนวน สิบแปด คน มีนักเรียนจำนวนทั้งสิ้น สามร้อยสิบเอ็ด คน โครงสร้างการบริหารจัดการศึกษาของโรงเรียน โดยมีนางสาวลัดดาพงแก้ว ดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านน้ำซับเจริญ โรงเรียนบ้านน้ำซับเจริญได้ดำเนินการตามนโยบายของการประเมินคุณภาพสถานศึกษา สี่ ด้าน ดังนี้ ด้านที่หนึ่ง การบริหารวิชาการ หนึ่งจุดหนึ่ง การน้อมนำพระบรมราโชบายด้านการศึกษาในหลวงรัชกาลที่สิบสู่การปฏิบัติ งานวิชาการถือเป็นงานหลักที่สำคัญที่เป็นหัวใจของการจัดการศึกษา เพื่อให้นักเรียนมีคุณลักษณะตามมาตรฐาน สอดรับกับนโยบายทางการศึกษาของหน่วยงานต้นสังกัด ซึ่งโรงเรียนบ้านน้ำซับเจริญได้มีการวางแผนและดำเนินงานเพื่อให้การจัดการศึกษาเป็นไปอย่างต่อเนื่อง ส่งเสริมสนับสนุนให้ครูออกแบบการจัดการเรียนรู้ที่สอดคล้องกับพระบรมราโชบายของในหลวงรัชกาลที่สิบ ทั้งสี่ด้าน ด้านที่หนึ่ง มีทัศนคติที่ถูกต้องต่อบ้านเมือง ด้านที่สอง มีพื้นฐานชีวิตที่มั่นคง ด้านที่สาม มีงานทำ มีอาชีพ และด้านที่สี่ เป็นพลเมืองดี ส่งผลให้นักเรียนมีพฤติกรรมด้านคุณธรรมสอดคล้องตามพระบรมราโชบายทุกระดับชั้นร้อยละหนึ่งร้อย หนึ่งจุดสอง การจัดกิจกรรมการเรียนการสอนประวัติศาสตร์ หน้าที่พลเมือง และคุณธรรมจริยธรรม ครูผู้สอนออกแบบการจัดการเรียนรู้เพื่อพัฒนาการจัดการเรียนรู้ประวัติศาสตร์ หน้าที่พลเมือง คุณธรรม จริยธรรม จัดกิจกรรมส่งเสริมคุณธรรม จริยธรรม และการเป็นพลเมืองที่ดี จัดกิจกรรมส่งเสริมทักษะการเรียนรู้ โดยให้ผู้เรียนนำเสนอผลงานที่ได้ศึกษาค้นคว้า และจัดทำแผนภาพความคิดเกี่ยวกับประวัติศาสตร์จังหวัดสระแก้ว ส่งผลให้นักเรียนมีความรู้ ความเข้าใจเกี่ยวกับประวัติศาสตร์สระแก้วมากยิ่งขึ้น หนึ่งจุดสาม การพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษา โรงเรียนบ้านน้ำซับเจริญได้ดำเนินการการประเมินผลการใช้หลักสูตรแต่ละกลุ่มสาระการเรียนรู้ นำผลการเรียนรู้มาพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษา และหลักสูตร แปด กลุ่มสาระการเรียนรู้ ฉบับปรับปรุง สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ตามหลักสูตรแกนกลาง พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด หนึ่งจุดสี่ การจัดกระบวนการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning ส่งเสริมให้ครูจัดทำแผนการจัดการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning โดยใช้รูปแบบวิธีสอนที่หลากหลาย เน้นให้ผู้เรียนได้คิด วิเคราะห์ สังเคราะห์ ลงมือปฏิบัติจริง แสวงหาความรู้จากแหล่งเรียนรู้ต่างๆ และสร้างองค์ความรู้ได้ด้วยตนเอง พร้อมชื่นชมเสริมแรงทางบวกเมื่อนักเรียนปฏิบัติได้ถูกต้อง วัดและประเมินผลหลายรูปแบบ โดยเน้นสภาพจริง สอดคล้องกับมาตรฐานการเรียนรู้ ตัวชี้วัด จุดประสงค์การเรียนรู้ ก่อนเรียน ระหว่างเรียน และหลังเรียน ครูจัดทำนวัตกรรม และวิจัยในชั้นเรียน นำผลการวิจัยไปปรับปรุง และพัฒนาการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ หนึ่งจุดห้า การขับเคลื่อนทักษะการอ่าน เขียน โรงเรียนบ้านน้ำซับเจริญได้ขับเคลื่อนจุดเน้น สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสระแก้วเขตหนึ่ง ด้านทักษะการอ่าน การเขียนภาษาไทย ได้ดำเนินการคัดกรองนักเรียนด้านการอ่าน การเขียน นำผลการคัดกรองมาวางแผน พัฒนาการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ และแก้ปัญหาการอ่าน การเขียนของนักเรียน โดยส่งเสริมให้ครูทุกระดับชั้น ผลิตสื่อที่ช่วยให้การอ่าน การเขียนภาษาไทย ส่งผลให้มีผลการประเมินความสามารถด้านการอ่านของผู้เรียน อาร์ ที ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง สูงกว่าระดับประเทศ ผลการประเมินคุณภาพผู้เรียน เอ็น ที ชั้นประถมศึกษาปีที่สาม ด้านภาษาไทย มีคะแนนเฉลี่ยสูงกว่าระดับประเทศ มีผลการทดสอบทางการศึกษาระดับชาติขั้นพื้นฐาน โอเน็ต ชั้นประถมศึกษาปีที่หก คะแนนเฉลี่ยวิชาภาษาไทยสูงกว่าระดับประเทศ หนึ่งจุดหก ทักษะภาษาอังกฤษเพื่อการสื่อสาร โรงเรียนได้ดำเนินการขับเคลื่อนทักษะภาษาอังกฤษเพื่อการสื่อสาร ของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสระแก้วเขตหนึ่ง โดยจัดให้มีกิจกรรมหน้าเสาธง กิจกรรมภาษาอังกฤษวันละคำ ภาษาอังกฤษสื่อสารวันละหนึ่งประโยคให้กับนักเรียน โรงเรียนมีนโยบายให้นักเรียนตั้งแต่ชั้นประถมศึกษาปีที่สอง ถึงประถมศึกษาปีที่หก อ่านภาษาอังกฤษทุกเช้าในชั่วโมงโฮมรูมของทุกวัน หนึ่งจุดเจ็ด การพัฒนาทักษะอาชีพทุกช่วงวัย โรงเรียนได้ดำเนินการขับเคลื่อนกระบวนการพัฒนาทักษะอาชีพทุกช่วงวัย โดยแต่ละช่วงชั้นจัดกิจกรรมทักษะอาชีพ ดังนี้ ระดับปฐมวัย กิจกรรมพิซซ่าพาเพลิน ระดับช่วงชั้นประถมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงสาม กิจกรรมปลูกถั่วงอกในขวดพลาสติก ระดับช่วงชั้นประถมศึกษาปีที่ สี่ถึงหก กิจกรรมวุ้นหลอดนมสดแฟนซี ระดับช่วงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงสาม กิจกรรมตุ๊กตาปูนพลาสเตอร์ และกิจกรรม บี เอ็น เอส Bakery นักเรียนทุกช่วงชั้นสามารถนำไปต่อยอดในการประกอบอาชีพได้ ด้านที่สอง การบริหารงบประมาณ สองจุดหนึ่ง การวางแผนการใช้งบประมาณอย่างเป็นระบบ สอดคล้องกับนโยบาย ปัญหา และความต้องการ โรงเรียนมีการจัดทำแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษา ระยะ ห้า ปี โดยการวิเคราะห์จากข้อมูลและสภาพปัญหา และปัจจุบัน โดยการ สวอต Analysis จัดทำแผนปฏิบัติการที่สอดคล้องกับแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษา โดยการจัดทำโครงการครอบคลุมงานทั้ง สี่ งาน มีการวางแผนการใช้งบประมาณอย่างเป็นระบบ จัดทำแผนปฏิบัติการที่สอดคล้องกับภารกิจ นโยบาย ปัญหาความต้องการในการบริหาร และการจัดการศึกษา พัฒนาคุณภาพการศึกษา และมีการนำแผนปฏิบัติการไปใช้ตามวัตถุประสงค์ ตามระยะเวลาที่กำหนด จัดสรรงบประมาณให้มีความเหมาะสมกับกิจกรรม ในแต่ละโครงการ เมื่อสิ้นปีงบประมาณ มีการสรุปรายงานผลการดำเนินงานตามโครงการ สองจุดสอง การจัดการระบบการบริหารการเงิน บัญชีและพัสดุ โรงเรียนได้ดำเนินการจัดทำเอกสารงานการเงิน บัญชีและพัสดุ ถูกต้องตามระเบียบ และมีการนำเทคโนโลยีมาใช้ในการบริหารงาน ทำให้งานมีความถูกต้อง เป็นปัจจุบัน โปร่งใส ตรวจสอบได้ สองจุดสาม การควบคุมการใช้งบประมาณอย่างเป็นระบบ โรงเรียนได้ดำเนินการควบคุมการใช้งบประมาณตามแผนปฏิบัติการ แผนการใช้เงิน อย่างเป็นระบบชัดเจน ถูกต้องเป็นปัจจุบัน และเป็นไปตามวัตถุประสงค์ในการบริหารงบประมาณ มีการตรวจสอบการเบิกจ่ายงบประมาณ ตามแผนงาน โครงการ กิจกรรม มีการรายงานผลการเบิกจ่ายที่ถูกต้อง และเป็นปัจจุบัน สองจุดสี่ การตรวจสอบภายในอย่างเป็นระบบ โรงเรียนได้ดำเนินการประเมินความเสี่ยงด้านการเงิน การบัญชีและพัสดุของโรงเรียน และจัดทำแผนการตรวจสอบภายในประจำปี ครอบคลุมภารกิจความเสี่ยงของหน่วยตรวจรับ และครอบคลุมประเด็นการตรวจสอบของสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานกำหนด ดำเนินการตรวจสอบตามแผนการตรวจสอบภายในประจำปีได้ครบถ้วน และเป็นไปตามระยะเวลาที่กำหนด สรุปผลการตรวจสอบตามแผนการตรวจสอบภายในประจำปี รายงานต่อสำนักงานคณะกรรมการการศึกษา และสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ด้านที่ สาม การบริหารงานบุคคล สามจุดหนึ่ง การพัฒนา ส่งเสริม ยกย่อง เชิดชูเกียรติครูและบุคลากรทางการศึกษา สู่ความเป็นมืออาชีพ สอดคล้องกับปัญหาความต้องการจำเป็น และส่งเสริมความก้าวหน้าในวิชาชีพของครูและบุคลากรทางการศึกษา โรงเรียนบ้านน้ำซับเจริญ มีการบริหารจัดการด้านบุคลากร จัดบุคลากรได้เหมาะสมกับความรู้ ความสามารถในการพัฒนาตนเอง มีการพัฒนาส่งเสริม ยกย่อง เชิดชูเกียรติครู และบุคลากรทางการศึกษา สู่ความเป็นมืออาชีพ สอดคล้องกับความต้องการจำเป็น และส่งเสริมความก้าวหน้าในวิชาชีพครู และบุคลากรทางการศึกษา โดยมีการจัดทำแผนพัฒนาครู และบุคลากรทางการศึกษา ส่งเสริมให้ครูและบุคลากรทางการศึกษา ได้พัฒนาตนเอง เพื่อความก้าวหน้าในวิชาชีพ และมีวิทยาฐานะที่สูงขึ้น สามจุดสอง พัฒนาผู้บริหาร ครู และบุคลากรทางการศึกษา ให้มีสมรรถนะตามมาตรฐานวิชาชีพ มีศักยภาพ มีคุณธรรม จริยธรรม โรงเรียนได้ดำเนินการศึกษาวิเคราะห์ความต้องการจำเป็น ในการพัฒนาตนเองของผู้บริหาร ครู และบุคลากรทางการศึกษา เพื่อวางแผนในการพัฒนา และสนับสนุนให้ผู้บริหาร ครู และบุคลากรทางการศึกษา เข้ารับการพัฒนาตามหลักสูตรที่กำหนด ที่เชื่อมโยงความก้าวหน้าในวิชาชีพ และส่งเสริมและพัฒนาบุคลากร ในรูปแบบชุมชนแห่งการเรียนรู้ทางวิชาชีพ Professional Learning Community พี แอล ซี ส่งเสริมและพัฒนาครูให้ออกแบบการเรียนรู้ การจัดการเรียนรู้ให้สอดคล้องกับการวัดประเมินผล ที่เน้นทักษะการคิดขั้นสูง ผ่านกิจกรรมการปฏิบัติจริง Active Learning และส่งเสริมสนับสนุนให้ผู้บริหาร ครู และบุคลากรทางการศึกษา พัฒนาตนเองผ่านระบบออนไลน์ และแบบ Face to Face ด้านที่ สี่ การบริหารทั่วไป สี่จุดหนึ่ง การพัฒนาระบบและเครือข่ายข้อมูลสารสนเทศ โรงเรียนบ้านน้ำซับเจริญ ดำเนินการพัฒนาระบบและเครือข่ายข้อมูลสารสนเทศ โดยมีการจัดเก็บข้อมูลพื้นฐาน จัดทำข้อมูลสารสนเทศเป็นปัจจุบัน พร้อมใช้ในการจัดการศึกษาในแต่ละปีการศึกษา สี่จุดสอง การปรับปรุงโครงสร้างพื้นฐาน โรงเรียนมีคำสั่งแต่งตั้งผู้รับผิดชอบดูแลอาคารเรียน อาคารประกอบ เป็นลายลักษณ์อักษรและชัดเจน มีการสำรวจอาคารเรียน อาคารประกอบ ดูแลบำรุงรักษา และปรับปรุงซ่อมแซมให้แข็งแรง พร้อมใช้งานและปลอดภัยอยู่เสมอ สี่จุดสาม การเสริมสร้างโอกาสและความปลอดภัยสถานศึกษา การสร้างความปลอดภัยให้แก่นักเรียนเป็นสิ่งสำคัญ เพราะความปลอดภัยเป็นปัจจัยที่ส่งผลกระทบโดยตรงต่อคุณภาพการเรียนรู้ของนักเรียน ซึ่งปัจจุบันสถานการณ์ความไม่ปลอดภัยในสถานศึกษา มีมากมายหลากหลาย โรงเรียนบ้านน้ำซับเจริญให้ความสำคัญในเรื่องความปลอดภัย ได้จัดทำแผนเผชิญเหตุ แผนการดำเนินงานความปลอดภัยในสถานศึกษา แผนเสริมสร้างความปลอดภัยสถานศึกษา ตามมาตรการ สาม ป จัดกิจกรรมซักซ้อมการหนีไฟ และเข้าร่วมกิจกรรมสถานศึกษาปลอดภัย ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ของสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดสระแก้ว สี่จุดสี่ การป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดในสถานศึกษา โรงเรียนมีคำสั่งแต่งตั้งคณะกรรมการดำเนินงานป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดในสถานศึกษา มีโครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติด มีการดำเนินการคัดกรอง จำแนกนักเรียน กลุ่มปลอด กลุ่มเสี่ยง กลุ่มเสพ กลุ่มติด และกลุ่มค้า มีการจัดกิจกรรมเชิงสร้างสรรค์ เพื่อป้องกันปัญหายาเสพติดให้กับนักเรียนระดับชั้นประถมศึกษา สี่จุดห้า พาน้องกลับมาเรียน โรงเรียนมีคำสั่งแต่งตั้งคณะทำงานติดตามค้นหาเด็กตกหล่นและเด็กออกกลางคัน ให้กลับเข้าสู่ระบบการศึกษา จัดทำแผนป้องกันเด็กออกจากระบบ ดำเนินการตามระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียน เพื่อป้องกันเด็กออกจากระบบ สี่จุดหก ระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียน โรงเรียนดำเนินงานระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียนตามกระบวนการครบ ห้า ขั้นตอน ดำเนินการออกเยี่ยมบ้านนักเรียน ร้อยเปอร์เซ็นต์ มีคณะกรรมการระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียน มีภาคีเครือข่าย และการมีส่วนร่วมของภาคีเครือข่าย สี่จุดเจ็ด อาหารกลางวัน โรงเรียนมีคำสั่งแต่งตั้งคณะกรรมการรับผิดชอบโครงการอาหารกลางวัน มีการจัดทำข้อมูลจำนวนนักเรียน ส่งให้องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ได้รับจัดสรรงบประมาณทันก่อนเปิดภาคเรียนที่หนึ่ง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก กำหนดรายการอาหารด้วยโปรแกรมไทยสคูลลัช มีการเบิกจ่ายถูกต้องตามระเบียบของทางราชการ สี่จุดแปด การส่งเสริมประชาธิปไตย โรงเรียนจัดทำคู่มือการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ประชาธิปไตย หลักสูตรประวัติศาสตร์ และหน้าที่พลเมือง จัดกิจกรรมพัฒนาผู้เรียน ลูกเสือ เนตรนารี กิจกรรมส่งเสริมประชาธิปไตย เช่นการเลือกตั้งสภานักเรียน กิจกรรมสภานักเรียน เป็นต้น ขอขอบคุณคณะอนุกรรมการ ติดตาม ตรวจสอบ ประเมินผล และนิเทศการศึกษาทุกท่าน สวัสดีค่ะ